โจอี้บอย ซื้อบ้านหรูหลังงาม แต่โดนญาญ่าด่ายับเพราะเหตุอะไร เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มสุดเท่ชื่อดังโจอี้บอย โดยเราจะเห็นผลงานของเขาผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียลต่างๆมากมาย โดยเราจะเห็นว่าเขานั้นเป็นนักร้องมากประสบการณ์ เพราะนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วก็มีเป็นกรรมการด้วย ไปทัวร์คอนเสิร์ตอีกหลายๆที่ด้วยค่ะ ล่าสุดโจอี้บอยมาร่วมรายการ The Diva EP 159 ตอน Code The Voice All Star ที่มีบางช่วงบางตอนพูดถึงเรื่องบ้านของตัวเอง ที่โอ๊ตปราโมทย์ถามว่าพี่โจอี้พี่โจอี้ซื้อบ้านหลังนั้นใช่ไหมพี่ พี่โจอี้บอกว่าใช่บ้านในหนัง โอ๊ตถามต่อว่าบ้านในหนังใช่ปะ ผมดูบ้านหลังนั้นมาแล้วโอ้โหโคตรสวยเลย โจอี้บอยบอกต่อว่าเออกูเห็นเขาบอกเหมือนกันว่ามึงมาดู มึงเป็นคนที่3ญาญ่าเป็นคนที่2กูเป็นคนแรกที่ไปดู แล้วกูก็ซื้อแล้ว แล้วญาญ่าก็ด่ายับเลยแบบพี่แม่งบ้านหนู อุ๊ย บ้านหลังไหนเนาะ จะสวยขนาดไหนถึงขั้นแย่งกันซื้อเลย ไว้ต้องรอติดตามชมจ้า